นี่ครับ EGR เป็นปัญหาใหญ่กับรถนะครับ สมควรต้องล้างนะครับ สกปรกมากนะครับ กินน้ำมัน ล้างเสร็จแล้วคุณก็ต้องอุดนะครับ เป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ แผ่นหนาไม่ใช่แผ่นบางนะครับ เดี๋ยวก็ทะลุ แผ่นหนาไม่ทะลุนะครับ ยกออกเลยนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็จะสะอาดแบบนี้นะครับ โล่งเผาไหม้ดีนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ หลังจากที่คุณปิดแล้วนะครับ ปัญหาที่ตามมาคือมอเตอร์จะพังนะครับ มอเตอร์ EGR พัง ก็ไฟโชว์นะครับ นี่เราจัดเหมารวมให้เลยนะครับ รีแมพบวกอุดด้วยนะครับ อุดแผ่นไม่ใช่แค่ล้างอย่างเดียวนะ อุดแผ่นด้วยล้างด้วย รีแมพปิดโค้ดด้วยนะครับ ปิดโค้ดเฉพาะ EGR ไม่วางยาเหมือนร้านอื่นนะครับ ปิดทุกโค้ด เช็คปัญหารถไม่ได้นะครับ แล้วก็ปิดเฉพาะจุดที่ลูกค้าต้องการนะครับ เซตนี้นะครับ จะรวมอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ รีแมพ EGR ปิดล้างสะอาดนะครับ สนใจทักแชทมาด้านล่างนะครับ รถรุ่นไหน อยู่แถวไหนนะครับ มีหลายสาขานะครับ สมควรล้างนะครับ กินน้ำมันนะครับผม ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สนใจกดหนึ่งเอาไว้ครับ